สวัสดีครับ ผมแม่ Toyota Rich นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Toyota Rich โชว์รูมใหญ่ยังวัด7ยอดนะครับ วันนี้เราจะพามาทดลองขับนะครับ C-HR รุ่นปรับปรุงใหม่ 2021 นะครับ แล้วเพจของเราวันนี้นะครับก็คือคันนี้เลยนะครับ ตัว C-HR Hybrid Premium Safety นะครับ ราคาจำหน่ายคันนี้นะครับ ปรับลดลงจากรุ่นเดิมนะครับ ลงมา 20,000 นะครับ ราคาจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ 1,139,000 บาทนะครับ ส่วนสีขาวมุกพิเศษคันนี้นะครับ สี Platinum White Pearl นะครับ บวกไปอีก 7,000 บาท เท่ากับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,146,000 บาทนะครับ สีนี้เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสี two-tone ทั้งหมดนะครับสำหรับปัจจุบันนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับรุ่นปรับปรุงใหม่ 2021 นี้ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยนะครับ เชิญครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในรถกันแล้วนะครับ โดยออปชันของคันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากรุ่นเดิมนะครับ ก็คือปรับปรุงในเรื่องของ Toyota Safety Sense นะครับ โดยเดิมเนี่ย โดยจะมี Pre Collision System นะครับ PCS ก็คือเป็นเตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็จะมี Dynamic Radar Cruise Control นะครับ เป็น Cruise Control ที่สามารถรักษาระยะห่างจากคันหน้าได้ แล้วก็จะมีในเรื่องของ LDA นะครับ Lane Departure Alert แล้วก็จะมีในเรื่องของ Auto High Beam นะครับ นั่นของเดิมนะครับ ส่วนของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะมีฟังก์ชันอีก 2 ตัวนะครับ ที่อยู่ใน 4 ตัวนี้แหละ เพิ่มเข้ามา อันที่ 1 ก็คือ Dynamic Radar Cruise Control เนี่ยเขาสามารถนะครับทำงานได้ตั้งแต่ 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ก็คือทำงานทุกย่านความเร็วเลยนะครับ ก็ที่เขาเรียกกันว่า Stop and Go นะครับ ชื่อเล่นที่หลายๆ คนเรียกกันนะครับ สามารถตามคันหน้าจนจอดได้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งให้ออกรถได้เลย ตั้งแต่จอดนิ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นตัว LDA ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ โดยมี LTA เข้ามาคือ Lane Tracing Assist นะครับ เป็นระบบที่สามารถคุมให้รถอยู่ในเลนได้รักษารถให้อยู่ในเลนได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าเงื่อนไขการทำงานเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันแรกเลยเราเปิด cruise control ขึ้นมาก่อนนะครับ กดที่ก้านนะครับ แล้วก็เมื่อได้ย่านความเร็วที่เราโอเคนะครับ เราก็เลื่อนที่เซตนะครับ กดเซตขึ้นมา หน้าจอก็จะขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็จะมาทั้ง LTA นะครับ คือ LDA ทำงานละ แล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control ก็ทำงานแล้วนะครับ เราสามารถกดรักษาระยะห่างได้ 3 ระยะนะครับ นี่ระยะใกล้นะครับ กลาง อันนี้ไกลนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้ที่สุดนะครับ ก็จะเป็น 3 บล็อกให้เห็นนะครับ ส่วนด้านข้างที่เราเห็นเมื่อกี้คือเป็น LDA ที่สามารถตรวจจับเส้นเลนนะครับ สังเกตนะครับ ถ้ารถพยายามจะออกเลนเขาจะตบเข้ามาให้อยู่กลางเลนให้เห็นไหมครับ นี่ผมปล่อยมือนะครับ เป็นตัวที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยถ้าเกิดเราเผลอ หรือใจลอยหรือว่าอาจจะหลับในหรือง่วงนะครับ สามารถคุมให้รถเนี่ยอยู่ในเลนได้นะครับ ไม่หลุดออกไป ส่วน Dynamic Radar Cruise Control นะครับ เราสามารถเซตความเร็วได้ด้วยนะครับ คือเพิ่มความเร็วได้จากที่ก้านนะครับ ก็เหมือน Cruise Control ทั่วไป นี่ครับเร่งความเร็วขึ้นนะครับ ที่ก้านปรับได้ สั่งลดความเร็วก็ได้นะครับ ด้วยการดันก้านลงนะครับ สลับกันแบบนี้ ซึ่งความเร็วนะครับ แสดงเป็นเลขดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรนะครับ ตามกฎหมายกำหนด ขับได้ กรณีที่เราอาจจะสมมติเดี๋ยวลองดูเบี่ยงเลนนะครับ นี่ครับเขาจะคุมพวงมาลัยให้ตีกลับเข้ามาเอง โดยที่เรา ไม่ต้องเลี้ยวด้วยมือก็ได้ แต่จริงๆ แนะนำว่าขับนะครับ ต้องจับพวงมาลัยตลอดนะครับ เพื่อความปลอดภัย ระบบนี้มีไว้เพื่อ ช่วยเรากรณีที่เราอาจจะ ใจลอยหรือหลับในจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเราขับไปแล้วก็ปล่อยมือตลอด อันนั้นก็ไม่ปลอดภัยนะครับอันตรายหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ LTA กรณีที่ติดไฟแดงนะครับ ตัว All Speed Lane นะครับ นี่ครับเขาก็จะชะลอตามคันหน้านะครับ เมื่อคันหน้าจอดนะครับ สังเกตว่า รถชะลอให้จนหยุดนะครับ นี่แล้วเราก็จะติดไฟแดงไปเลยนะครับ แล้วพอไฟเขียวแล้วนะครับ เราก็สามารถสั่งรถออกโดยการ ดันนะครับ ตัว ก้าน cruise control ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ หรือจะกดคันเร่งก็ได้นะครับ เพื่อสั่งให้รถออก แค่นี้รถก็จะวิ่งไปตามความเร็วที่เราเซตไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดรถคันหน้าอยู่ยังไงเขาจะขับความเร็วตามคันหน้าอยู่ดีนะครับทำให้ เราสบายมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่ใช้งาน ในส่วนของ Lane Tracing นะครับ เดี๋ยวมาดูกันทางโค้งเนิบๆตรงนี้นะครับ ว่ารถเนี่ยถ้าเราปล่อยมือนะครับ เขาจัดการพวงมาลัยให้ยังไงนะครับผม ดูนะครับ ตอนนี้เส้นเตือนบอกนะครับ เขาให้เราพวงมาลัยนิดนึงนะครับ แต่สังเกตนะครับว่าตอนนี้ผมไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับ ซึ่งรถจะเป็นโค้งเนิบซ้ายนะครับ แต่ว่ารถเนี่ย สามารถจัดการให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในเลนได้นะครับ โดยไม่ได้หลุดพุ่งออกไปนะครับ ถ้าเกิดปกติเนี่ย ถ้ารถไม่จัดการพวงมาลัยให้นะครับ รถจะพุ่งตรงแล้วก็ตกไหลทางไปแล้วนะครับ สังเกตว่า รถเขาคุมให้เราอยู่ในเลนเลี้ยวได้นะครับ นี่สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ ว่าถนนโค้งอยู่ แต่อย่างที่บอกนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าระบบพวกนี้นะครับ มีไว้ช่วยเหลือนะครับ แต่เราไม่ควรจะให้เขาทำงานเป็นระบบหลักก็คือเราเนี่ยต้องควบคุมรถด้วยตัวเองมีสติเสมอนะครับ จะดีที่สุด นะครับ นี่เห็นไหมฮะนี่โค้งยาวนะครับตั้งแต่เริ่มเมื่อกี้ ปล่อยมือนะฮะ แต่รถก็สามารถจัดการให้ เลี้ยวได้ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับรถรุ่นใหม่นี้นะครับก็คือเครื่องเล่นนะครับโดยเครื่องเล่นรุ่นนี้จะเป็นเครื่องเล่นมาใหม่ที่รองรับ ตัวระบบ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Auto มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดูนะครับว่าใช้งาน ง่ายยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ต้อง มีสายชาร์จก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทั้ง iOS หรือว่าเป็น Android นะครับ เดี๋ยวลองด้วย iPhone ก่อนนะครับ เราก็เปิดตัว USB ออกมานะครับตรงนี้เปิดออกมานะครับแล้วก็เสียบ USB เข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับเมื่อเสียบแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นถามว่านะครับ allow หรือเปล่านะครับก็คือ ยินยอมไหมนะครับว่าจะใช้ฟังก์ชันไหมนะครับเมื่อกดใช้แล้วนะครับ Apple CarPlay จะขึ้นมาที่ด้านฝั่งซ้ายของหน้าจอนะครับ หรือลองดูที่เมนูด้านในนะครับ ก็จะมี ตัวนี่ครับ Apple CarPlay ขึ้นมาตรงนี้นะครับส่วนถ้าเป็น Android Auto จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้า Home ก็ได้ก็จะขึ้นฝั่งนี้นะครับเมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวหน้าจอฟังก์ชันของ Apple CarPlay โผล่ขึ้นมาแล้ว นะครับก็จะมีเมนูแอปพลิเคชันต่างๆที่ เราสามารถใช้งานได้ในรถนะครับโดยผ่านทางมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Navigator นะครับ Phone นะครับโทรศัพท์พวก Music นะครับ รวมถึงพวก Toyota Privilege More ต่างๆนะครับมีขึ้นมาให้ใช้งาน ง่ายๆนะครับ Line ก็อัปเดตมาหมดนะครับ Spotify อะไรก็แล้วแต่ที่ ใช้งานได้นะครับใน Apple CarPlay ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาลองเชื่อมต่อทางฝั่ง Android กันบ้างนะครับ เหมือนกันนะครับทางด้าน Android นะครับก็จะใช้มือถือ Android พร้อมกับสายชาร์จ Android นะครับ โดยที่เราก็ เสียบ สายชาร์จนะครับเข้ากับมือถือเราก่อนแล้วก็เสียบ USB นะครับเข้าไปที่เดิมนะครับ นี่ เมื่อกดปุ๊บเสียบเสร็จปุ๊บนะครับหน้าจอก็จะโหลดนิดนึงนะครับทีนี้ก็จะเป็น Android Auto โผล่มาแล้วง่ายๆนะครับ ฟังก์ชัน Android Auto หน้าตาประมาณนี้นะครับ กดดูเมนูนะครับ ครู่นะครับ ก็จะเป็น เมนูต่างๆนะครับที่ทาง Android มีให้ใช้นะครับใน Android Auto นะครับไม่ว่าจะเป็น Map นะครับ YouTube Music อะไรพวกนี้นะครับพวก Podcast นะครับโทรศัพท์ Microsoft Teams ก็มาได้ สามารถ Conference ในรถได้นะครับ อันนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการใช้งาน เดี๋ยวเรามาลองการใช้งานนะครับตัว Navigator นะครับของทาง Android Auto ดูนะครับ ว่าจะใช้งานง่ายไหมนะครับส่วน Apple นะครับจริงๆก็ใกล้ๆกันนะครับ เราก็กดตัวนี้นะครับ เซ็นทรัลเฟสติวัล
กำลังแสดงผลสำหรับเซ็นทรัลเฟสติวัล
นะครับ ซึ่ง ถ้าเราบอกว่าไปนะครับ มีคำว่าไปนำหน้าก็จะเป็นการนำทางเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง ไปเซ็นทรัลเฟสติวัล
กำลังนำทางไปยังเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่
นี่นะครับ ก็ถ้าใช้คำว่าไปนำหน้านะครับ ของทาง Android Auto ก็สามารถนำทางได้เลยทันทีนะครับ ง่ายนะครับ โดยที่ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ย เชื่อมต่อกับตัว Navigator ง่ายขึ้นนะครับ โดยไม่ต้องไปนั่งค้นหาเหมือนกับ Navigator รุ่นเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มี Navigator เหมือนรุ่นก่อนหน้ามาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตัดเนติดรถออกไปนะครับ มาใช้งานพวก Android Auto หรือเป็น CarPlay แทนนะครับ ส่วนเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ก็จะมีออปชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่แอบอยู่ในตัวรถก็คือ เขามีตัวระบบ T-Connect นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะมีเรียกว่าระบบ Telematic นะครับ ซึ่งจะมีกล่อง Wi-Fi Box อยู่ในรถนะครับ แต่ตัวนี้นะครับพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับ ใช้กล่องว่า LDCM นะครับ คือเป็นกล่องเหมือนกับ Revo Fortuner นะครับ ที่ออกมาก่อนหน้านะครับ หรือ Corolla Cross นะครับ รถคันนี้นะครับ มีกล่องที่สามารถประมวลพฤติกรรมการขับขี่ของลูกค้าได้นะครับ ว่าเราเป็นคนขับ เหยียบคันเร่งหนักไหมเบรกกระชั้นชิดบ่อยไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีผลกับอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากการประเมินผลนะก็คือว่า เราสามารถ ใช้ประกันที่เขาเรียกว่า PHYD คือขับดีลดให้ได้นะครับ ของทาง IOE ซึ่งเป็น partner กับทาง Toyota อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ขับน้อยนะครับ แล้วมีพฤติกรรมการขับดีนะครับ คือ ไม่เหยียบคันเร่งหนักเบรกกระชั้นชิดบ่อยนะครับ ก็จะทำให้มีผลกับค่าเบี้ยประกันในปีถัดไปถูกลงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ PHYD ซึ่ง ตัว T-Connect ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมีฟังก์ชันทุกอย่างนะครับ เหมือนกับ T-Connect หรือ Telematic เดิมที่ว่าสามารถติดตามช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ 24 ชั่วโมงได้นะครับ สามารถตั้ง Geofencing วงรอบนะครับ ดูการขับได้ว่าไม่ให้รถออกไปจากวงรอบที่เราตั้งไว้นะครับ ติดตามรถหายได้กรณีที่ถูกขโมยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นจุดที่ดีมากๆนะครับของทาง Toyota และนี่ก็คือความคุ้มค่านะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ C-HR ใหม่นะครับ ในรุ่นปรับปรุงใหม่นี้นะครับ คือเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเกรด เดียวเลยนะครับ ก็คือเป็นเกรดที่ท็อปสุดๆแล้วนะครับ ของทาง C-HR ของทาง Toyota นะครับ เน้นความโดดเด่นนะครับ สี two-tone นะครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยสำหรับ Safety Sense ที่เข้ามาใหม่นะครับมีทั้ง 2 ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายนะครับ เกี่ยวกับ Apple CarPlay ใหม่นะครับ เครื่องเล่นที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะมีออปชันฟังก์ชันของรถรุ่นไหนมาเสนอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ